สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mee Game Mike นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง ปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับ แบบมี recoil นะครับ โอเค ก็อันนี้ผมสั่งมาจากแอปส้มเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ แพ็คมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห แบบไม่ใส่กันกระแทกเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะครับ ของเขาปุ๊บนี่เห็นไหม ก็จะมีบอกวิธีการใช้งานพวก magazine แล้วก็วิธีชาร์จ ตัว silencer นี่มีไฟด้วยนะครับ เวลายิงแล้วน้ำมันผ่านเนี่ย แล้วไฟมันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น red dot มาให้นะครับ red dot แล้วก็มีพานท้ายมาให้ แล้วก็แม็กใหญ่นะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวปืนนี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องถอด magazine ไปเติมน้ำนะครับ ก็คือกดดันไปข้างหน้านะ มันจะดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำเข้ามาเองนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็น magazine ตัวนี้นะครับ ส่วนข้างหลังจะเป็น ที่เอาไว้ใส่น้ำแบบเป็น magazine ใหญ่นะครับอันนี้ โอเค ตัวกล่องประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะ มาดูภายในกันเลยนะครับ ทำไมมันแกะง่ายอย่างเงี้ย อย่าบอกนะว่าเคยเอาไปใช้แล้วเอามาขายเงี้ย โอเค ออกมาแล้วครับ นี่ โอ้โห ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ Uzi นะครับ มันใช่ Uzi จริงป่ะเนี่ย ทรงนี้ไม่น่าใช่นะ น่าตั้งชื่อเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ทรงคล้ายๆ magazine เนาะ ใส่แบบนี้เลย โอ้ recoil แรงเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เวลายิงนี่แป๊กเลยนะครับ เสียง recoil ดังมาก โอ้โห recoil แรงเอาเรื่องเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นพานท้ายนะครับ พานท้ายก็ใส่แบบนี้ น่าจะกลับทางแบบนี้ ประมาณนี้ครับพานท้าย แล้วก็จะมี red dot แถมมา อันนี้เป็น red dot นะครับ วิธีเปิดก็นี่ครับหมุน เป็นสีเขียว วิธีใส่ก็ประมาณนี้นะครับ หมุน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  สไลด์นิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ขันล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น silencer ที่มีไฟนะครับ เวลาน้ำยิงผ่าน สายชาร์จ ของตัวปืน แล้วก็ ท่อปลอกลดแสงแบบสีส้มนะครับ อันนี้เป็นปลอกลดแสงสีส้มแบบไม่มีไฟนะครับ จะประมาณนี้ ตัวนี้ไม่มีไฟ ถอดแบตก็ง่ายๆนะครับ กดเหมือนถอดแมกกาซีนปืนพกเนาะแบบนี้ ใส่กลับ นี่ประมาณนี้ ถ้าถอดออกก็ยิงไม่ได้แล้วนะครับ ตัวแบต ถ้าใส่ก็ยิงได้เลย recoil แรงมากนะครับ ตัวนี้จะเป็น silencer แบบมีไฟนะครับ ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย ตัวนี้แบบมีไฟ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้จะเป็น Type C to USB เนาะ USB A ที่เอาไว้ชาร์จกับตัวนี้นะครับ นี่ปลอกลดแสงตัวนี้ นี่จะมี Type C นะครับ เห็นไหม ถอด ตัวนี้นะครับ ตัวที่มีไฟเนี่ยจะเป็น USB นะครับ C เอาไว้ชาร์จแบตได้นะครับนี่แบบนี้สายที่เขาแถมมาให้ นี่เรียบร้อยประมาณนี้ถ้าจะชาร์จนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ สายชาร์จเป็นสีดำนะครับ แบตเตอรี่ วิธีชาร์จก็ต่อเข้าแบบ ตาม pin เลยนะครับ ประมาณนี้ ชาร์จเหมือนมือถือ โอเค แล้วก็ แมกกาซีนอยู่ในกล่องนะครับ นี่ วิธีใส่ก็มันจะเป็นเกลียวนะครับ ใส่เหมือนขวดน้ำนะครับ เหมือนเราเอาขวดน้ำมาขันใส่กับฝาเนาะ ประมาณนั้น เรียบร้อยลงล็อกนะครับ ประมาณนี้ ใส่พานท้ายหน่อยจะได้ดูดี นี่ ทรงประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูการเติมน้ำก่อนนะครับแบบเราไม่ต้องถอด magazine เนาะนี่ จุ่มลงไปเลย เห็นไหมแค่น้ำผ่านนะครับอันตัวเขาเรียกอะไร silencer มันก็มีแสงแล้วเห็นไหมถ้าน้ำมันผ่านปุ๊บปุ๊บ อันนี้จะเป็นวิธีเติมน้ำก็คือดันตัวไกเนี่ยไปข้างหน้า เห็นไหมน้ำก็จะเข้ามาแล้วนะครับอันเนี้ย มันจะดูดเข้ามาเองเราไม่ต้องถอด magazine ไปเติมน้ำนะครับประมาณนี้ ใกล้เต็มละดูแม็กใหญ่แป๊บเดียวนะครับ ถือว่าไม่นาน เรียบร้อยเลยครับตัว silencer ที่มีไฟน้ำเข้านะครับมันซึม ก็เดี๋ยวมาดูตัวปืนก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะมาถ่ายตรงที่มืดๆนะครับ ให้ดูตัวปืนประมาณนี้ อันนี้เปิดตัว Red Dot แล้วนะครับ นี่พอยิงออกไปจะมีไฟด้วยนะครับ เนี่ยเวลายิงจะมีไฟนะครับ มี recoil ด้วยนะครับดู ก็รับรู้ถึงแบบ recoil ได้เลยแบบมัน เด้งอ่ะเด้งสู้มือนะครับ ตัวศูนย์เล็งก็มีนะเห็นไหมมีไฟ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวปลอกลดแสงที่มันมีไฟเนี่ยมัน แห้งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาลองยิงอีกทีนะครับให้น้ำมันผ่านจะมีไฟสวยกว่านี้นะครับ ระยะการยิงก็ประมาณ10 เมตรเนาะ อันนี้เป็นกระป๋องเบียร์ที่ห้อยไว้นะครับ ก็ถึงอยู่นะ ได้อยู่ ก็พอเล่นสนุกนะครับแบบนี้ ใช้ได้เลย มี recoil ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาเป็น คล้ายๆกับตัว เขาเรียกอะไรอะ คล้ายกระเป๋าคาดเอวอะมาคล้องแล้วก็ คล้องคอแล้วก็ขี่มอไซค์ไปหา เล่นนะครับอันนี้ปุ๊บเห็นไหม ก็เล่นสนุกดีนะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่ผมเอาพัดลมเป่านะครับจนแห้งนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้แล้วตัว ปลอกลดแสงที่มีไฟนะครับ เวลายิงออกเนี่ย น้ำมันจะผ่านตัวเก็บเสียงตัวเนี้ยที่มันมีไฟนะครับเซ็นเซอร์จะตรวจจับน้ำแล้วก็จะทำให้มันมีไฟนะครับดู เฟี้ยวมากอันเนี้ย ให้ดูชัดๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟ ให้มันมืดแล้วเนาะปิดไฟแล้วนะ เนี่ยเวลายิงก็จะเท่แบบนี้เลย ก็ขอจบการรีวิวตัวปืนฉีดน้ำ แบบไฟฟ้าเนาะตัวนี้ FullAuto นะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ พร้อมแล้วสำหรับสงกรานต์นะครับ เฟี้ยวมาก